สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวไก่จิ๋ว อี พี สองนะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยเนี่ยครับผมมีไก่จิ๋ว อี พี สองนะครับผม เนี่ยไก่จิ๋ว อี พี สอง นี่นะครับผมนี่ไก่จิ๋ว อี พี สอง ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ